สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะพี่นิดนะคะก็จะมาแบ่งปันค่ะ ในเรื่องของถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยเนาะ ในการบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศแต่เราจะมาให้ ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตก่อนเนาะตามหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้า จริงๆแล้ว องค์พ่อพิฆเนศเป็นของศาสนาฮินดูนะคะเป็นเขาเรียกนิกายนิยมเนาะ แต่ด้วยความที่ เวลาเราคนนึงแหละที่เป็นคนนึงที่ศรัทธาในองค์พ่อพระพิฆเนศมาก่อนเราขายของออนไลน์ เราเคยบูชาขอพรองค์พ่อขอให้ยอดขายได้เดือนละ500ซอง เราก็มุ่งมั่นตั้งใจทำนะ เกิดอะไรขึ้นเราก็หาทางทำมันอะให้ได้มียอดขายมากขึ้นมากขึ้นก็ทำให้เรา ประมาณ5เดือนอะทำให้เราขายได้เดือนละ500ซอง 7-8 เดือนก็ตลอดเลยด้วยความตอนนั้นน่ะ เราหยุดขายเท่านั้นแหละ นะถ้าเราไม่หยุดขายยอดขายเราก็จะมีแบบเติบโตมากขึ้นแล้วก็ดีขึ้น วันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีค่ะทุกคนใน ใจของเราคือความอดทนนะคะแล้วก็ การเบิกบานแล้วก็ความคิด ของเราสำคัญมากเนาะทุกคนคือการคิดบวกนั่นเองค่ะ ถ้าเราคิดลบมันเป็นจริงอย่างที่เขาสอนนั่นแหละว่าถ้าเราคิดลบชีวิตเราอาจจะไม่ไปถึงไหนแต่ถ้าเราคิดบวกชีวิตเราจะก้าวหน้าแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เราต้องมี ความรู้นี้พี่เอามาจากหนังสือ ที่บูชามานะคะมาอ่านเป็น สมุดเกี่ยวกับองค์พ่อพระพิฆเนศนะเขาสอนไว้หนึ่งแหละเราก็พูดถึงพระพุทธเจ้า นะคะท่านเป็น พี่อาจจะพูดไม่ถึงกับหนังสือที่อ่านเพราะมันรายละเอียดเยอะพระพุทธเจ้าท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราโดยที่คือท่านจะตื่นแต่ตีสี่เพื่อออกไปบิณฑบาตคิดว่าจะช่วยเหลือ ปวงชนยังไงให้เขามีความสุขหมดการตั้งใจทำความดีของพระพุทธเจ้านั้นก็เลย แบบว่า ตื่นเช้า เย็นสวดมนต์เผยแผ่พระพุทธศาสนาตกเย็นมาก็ยังมีคนขอมาแก้ปัญหาให้ท่านก็แก้ปัญหาให้ได้ทุกคนเห็นไหมถ้าวันนี้เราเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตเราก็จะมีความสุขค่ะ เราต้องมีความขยันไม่เกียจคร้านถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จ สมมุติว่าวันนี้ ถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้ว ว่าเราจะทำสิ่งนี้เราก็ต้องทำให้สำเร็จ ต่อให้วันนี้เราเจออุปสรรคเจอปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางเราก็ต้องคิดทบทวนว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรแล้วก็เดินทางไป ทำทุกวันให้ดีที่สุด เนาะในหนังสือเล่มนี้ก็สอนอะไรหลายๆอย่างด้วยความที่ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ต่อหน้าที่การงานที่ตัวเองทำหรือมีความสามัคคีกัน ในที่ทำงานแต่ละที่บางทีเราอาจจะไม่ชอบที่หน้าคนนี้ หรือ เขาไม่ได้ทำอะไรให้เรา เราก็ไปเกลียดเขา ไปแค้นเขา ไปโกรธเขาอะไรแบบนี้ คิดมากไปแบบนี้นะคะ ก็อาจทำให้เรา ไม่มีความสุขได้นะคะ แทนที่เราจะปรับใจตัวเองแล้วก็คิดมองหาแง่ดีของคนคนนั้นค่ะ แล้วเราจะทำให้เรามีความสุขนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงานไม่คดโกงใครนี่คือ สำคัญมากๆกับการทำธุรกิจ หรือการร่วมงานกันนะคะ อีกข้อนี้คือการใช้ชีวิต ไม่ประมาท สมมติว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะทุกคนนะ ถ้าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องการเงิน เราเช็คดูว่าเรามีรายจ่ายอันไหนที่ไม่ควรใช้ก็หยุด ฟุ่มเฟือยเก็บเงินให้มากขึ้น นะคะ ที่เขาสอนมาเขาก็สอนรายละเอียดเยอะนะ แต่พี่จะแบบย่อๆให้กับทุกคนได้เข้าใจ นะ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะได้บ้านได้รถ แต่ถ้าเราหาค่าแรงยังไม่ถึง เราก็ไม่ต้องไปอยากได้มัน หรือเสื้อผ้าอันไหนที่เราพอมีใส่ ก็ใส่แค่พอเรามีก่อน อย่าเพิ่งไปฟุ่มเฟือย ซื้อในสิ่งที่เรายังไม่มีปัจจัยพอที่จะไปซื้อ แล้วเรื่องของความซื่อสัตย์ต้องมีกันทุกคน แล้วก็เรื่องของการที่รักตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะทุกคน พี่นิดนึกถึงตอนสมัยทำงานนะคะ ที่ทำงานบาร์บีคิวค่ะ พี่ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะ จนทุกคนชมพี่นิดว่า เออ มึงก็ดีเป็นคนไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเนาะ สบายใจดีนะ เขาก็งงกัน การที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่น แล้วก็ไปนั่งนินทากันในหมู่คณะหรือว่าในที่ทำงาน ในองค์กรส่วนมากเขาจะสอน ลูกน้องสอนเลยว่าหนึ่งแหละ ถ้าคุณมาทำงานร่วมกับเราอย่าไปนินทาว่าร้ายคนอื่นนะ ตั้ง มันจริงๆนะคะ เหมือนในที่ทำงานของเราที่เราเคยทำก็ไม่ได้มีใครมานินทาอะไรเลยแบบว่าสบายใจดีเนาะทำงานก็มีความสุขสามัคคีกันรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวเดียวกันเนาะตั้งแต่เคยทำงานเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขดีในการเหมือนกันวันนี้ถ้าเราคิดที่จะบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศไปช่วยปัดเป่าอุปสรรคให้เรามีความสุข ค้าขายดีร่ำรวยขึ้นมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมากขึ้นหรือได้เงินก้อน เราต้องหยุดทำบาปทั้งปวง คือแหละเราต้องหยุดเรื่องของคนอื่นหยุดไปนินทาว่าร้ายคนอื่น รักตัวเองให้เป็นแล้วก็จะเข้าใจคนอื่นเป็นเองนะคะทุกคนแล้วก็พยายามคุมอารมณ์และตั้งสติปัญญาตัวเองให้ดีวันนี้ชีวิตถึงทางตันเราก็แค่อธิษฐานจิตใหม่ลองดูสักตั้งแล้วก็ตั้งใจทำอาชีพที่สุจริต คิดบวกตลอดทางถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเริ่มต้นใหม่ได้เสมอคิดอยู่แค่นี้ชื่นชมตัวเองเยอะๆ